สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky Twin ไว้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมคู่แฝดนำโชคนั่นเองค่ะ เราจะเล่น bet 50 บาทนะคะ และเราจะซื้อฟีเจอร์ด้วย ไปซื้อกันเลย มาค่ะ 2,000 บาทไป ลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เขาจะจ่ายเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ เกมนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เซนดี้ได้เข้ามาเล่น เป็นครั้งแรกของเซนดี้นะคะ และหวังว่าทุกคนจะเคยเล่นเกมนี้ไปบ้างแล้วนะคะ หรือไม่งั้นก็เคยเล่นค่ายนี้ไปบ้างแล้ว เพราะว่าค่ายนี้นะคะ มีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายเลยค่ะ อุ๊ยจ่ายนะ ไปค่ะ สะสมไปก่อนสะสมไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อนนะ เออยัง run ต่อเนื่อง ไปอีกไปอีกยังมีหวังนะคะ เราเหลือการหมุนฟรีอีกตั้ง6รอบแน่ยังเข้าสวยๆยังเข้าสวยๆหุยรัวว่ะเฮ้ยโอเคนะทุกคน ถ้าวายลงนี่คือปั่นเลยอะดูดิ โอ้จุกเลยดอกนี้สวย ไปต่อค่ะ มาอีกแล้วต่อเนื่องดิคะเฮ้ยทำไมจ่ายดีจังวะเกมนี้อะเฮ้ยจ่ายเรื่อยๆเลยอะเฮ้ยทุกคนถือว่าเกมนี้ไม่เงียบนะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่รอดนะเออดูแล้วเหมือนจะรอดนะ โอเคนะเนี่ย ดีเลย นี่ไหลตลอดไม่หยุด แล้วคือนางไหลไม่หยุดแต่ทำไมนางจ่ายเรื่อยๆเลยวะเออจ่ายสวยมากเลย ดูดิ อ่ะ ขึ้นไปให้สุด คูณมาอีกดอกหนีจุกๆเลย แล้วคือขึ้น1,200เร็วมากนะทุกคน ขึ้น1,200เร็วมาก คือยอดมันรัวมากๆเลยอ่ะ ต้องมาจับจองแล้วนะคะ เกมนี้นะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะคะซันดี้เล่นอยู่ที่ค่าย Micro Gaming นะคะ ต้องมาจับจองแล้วดูดิ เอาดิ คูณไปให้สุด เอาดิ สุดนี่10ตัวคูณ คูณเข้าไป ปัง เรียบร้อย โอ้โห super win super big win ค่ะ สวยๆเลย1,600หุยปังว่ะ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเข้ามาแล้วคือเซอร์ไพรส์สวยเลยนะ เออ โอเคนะเนี่ย ดูดิ ยังเข้าต่อเนื่องนะ ยังเข้าไม่หยุดนะ ยังจ่ายนะ จ่ายไม่หยุดเลยด้วยนะคะเซนดี้เล่นอยู่ที่เว็บนิโกจี789มีระดับประทับใจถอนไวชัวร์นะคะ บอกเลยจึ้งจบสวยมาก